สวัสดีครับ พบกับ iSalaryman ช่องที่ให้ความรู้ด้านการลงทุนและการพัฒนาตัวเองสไตล์มนุษย์เงินเดือน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งนะกับคลิปหาหุ้นเล่นสั้นรายวันนะครับ ประจำวันที่ 16 เดือน 10 2020 นะครับ เราจะมาเปิดกราฟกันนะฮะ โดยการใช้แอป finansia Hero ครับ Hero Real Time Pick นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามช่อง iSalaryman นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ มาดูกันปึ๊บ จะเห็นว่า เป็นไงฮะ ปิดตลาด 1242 นะครับ คลิปนี้ที่อัดนะครับ เป็นคืนของวันที่ 15 ตุลาคมนะครับ มีเหตุการณ์สำคัญคือมีการชุมนุมที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ บริเวณแยกสี่แยกราชประสงค์นะครับ อ่ะ สไลด์ขึ้นไปนะฮะ แอปนี้นะครับ ใครสนใจอยากใช้งานก็สามารถ กด สมัครได้ฮะ ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ของคลิปนี้นะครับ มาดูกัน Hero Real Time Pick นี้อยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นการสแกนหุ้นนะครับ แต่เราจะเอามาต่อยอดอีกนิดนึงนะครับ คือตัวไหนที่มันขึ้นเนี่ย เรามาดูซิโอกาสที่จะขึ้นต่อ มีไหมนะฮะ ประมาณนี้ นะครับ จะเห็นว่า VNT เนี่ยนะครับ Signal Price เขาบอกว่า 23.2 นะครับ คือมันสแกนติดนะฮะ หลังจากนั้น ราคาก็วิ่งไปฮะ Target Price เขาให้ 23.7 ราคาวิ่งไป 23.5 อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ MCS นะครับ Signal Price เนี่ย 13.5 นะครับ Target Price 14 นะครับ ไปถึง 14.1 เฮ้ย โอเคเลยนะ เนี่ย ตัวเขียวๆพวกนี้ฮะ เดี๋ยวเราลองดูครับ มาต่อยอดกันว่า สามารถ นี้ 5.2 ฮะ สแกนติดตอน 5.2 Target Price 5.45 แต่ เรียบร้อยฮะ ปิดที่ 5.5 เพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้ไหม ลูกศรตรงนี้ฮะ มันสามารถสไลด์ได้ มันจะบอกว่า ถ้าราคาไม่ไปเนี่ย เราซื้อไปแล้วเนี่ย จุด stop loss อยู่ตรงไหน มีบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสวิตช์ เป็น กราฟหุ้นแนวนอนนะครับ ดูจาก VNT กันก่อน นี่จิ้มง่ายๆ ก็จิ้มไปที่ชาร์ตได้เลย ปุ๊บ พอ สวิตช์แล้วเนี่ยหน้าจอมันจะ ต้องกลับมาหน้าแรกนะครับ เพิ่นผมใช้2จอนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้มือถือในการดู Hero Real Time Pick ประกอบไปเนาะ จะได้ไม่ ขัดจังหวะของหน้าจอนะครับ มาดู VNT กันก่อนเลย นี่ฮะ กราฟก็ใช้ iPad นะครับ โอเค ไหนดูซิ VNT เป็นไงก็ Indicator RSI แล้วก็ Volume มานะฮะ แต่ฮะ อะไรเนี่ย เห็นปะ <laughs> ตีได้ไหม แบบนี้ตีได้ไหมอ่ะ เมื่อกี้มัน time frame 15 นาที อ่ะ กลับมาที่ time frame ดิ มัน sideway นะครับ มัน sideway ออกข้าง แต่วันนี้เห็นป่ะแท่งเนี้ยเขียวขึ้น ก็ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ มาลองตี เนี่ยฮะ เอาโฟกัสแถวนี้เลย เนี่ย แนวต้านนะครับ แนวต้าน จะอยู่แถวนี้ นะครับ แต่ขยับมานิดนึงก็ดีนะ และนี่ก็เป็น ไฮเดิมตรงนี้นะครับ มีพื้นที่ขึ้นอีกหน่อยนึงไง นะฮะ เส้นนี้จริงๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับ เอาตรงนี้ดีกว่านะครับ ต้องเบรกขึ้นไปให้ได้อะแถว 23.8 ขึ้นไปนะครับสำหรับ VNT นะครับ ตัวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวไหนMCS เพื่อนๆตีไงฮะ ตีแนวรับแนวต้านอย่างไร ผมจะ เว้นสคริปต์ไว้ให้เพื่อนๆได้ลองดูนะครับ ได้ลองฝึกตีดูนะครับ แต่ตอนนี้หน้าจอ stream iPad ผมทำไมค้างไป เกิดอะไรขึ้น มันหลุดใช่ไหมเราแป๊บหนึ่งนะครับ สวิตช์แป๊บหนึ่งปึ๊บ เข้าใหม่ กลับมาเรียบร้อย มาดู MCS นะครับ เป็นอย่างไร โอ้โหแท่งเขียวอะเนาะ มีแท่งเขียว มีแท่งเขียว แต่มันชนแนวต้านแล้วนะครับ มันชนแนวต้านแล้วเห็นไหม เนี่ย บริเวณเนี้ยครับ บริเวณเนี้ยเป็นแนวต้าน เอ้า มือไปโดนอีก ปั๊บ เหลือพื้นที่อีกหน่อยนึงนะครับ ดูชัดๆซูมชัดๆถ้าเอาเนื้อเทียนตรงนี้นะครับ ก็สัมผัสเยอะเฮ้ยมันชนพอดีเลย เห็นป่ะฮะ เนี่ย ปื๊ดชนพอดีเลยนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นแท่งถัดไปก็ลุ้นฮะว่ามันจะเล่นเหนือราคา 14.4 เอ้ยไม่ใช่ 14.14 กลมๆนะฮะกลมๆ14 บาทขึ้นไปได้หรือเปล่าถ้าเบรกขึ้นไปได้สวยนะครับเบรกขึ้นไปได้สวยนะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้นะครับ มันไม่ผ่านแนวต้านเนี่ยนะครับ มันอาจจะลงมานะครับ แถวนี้ได้นะ โอ้แถวนี้ก็ดูมีนัยยะหรือลงมาต่ำแถวนี้เลยนะครับ แต่น่าจะตรงนี้ดีกว่าเพราะอะไรฮะเพราะบริเวณนี้เคยเป็นแนวต้าน ตรงนี้แนวรับครับเหมือนจะหลุดก็ไม่หลุดและนี่ก็เป็นแนวรับอีกทีหนึ่งผมให้กรอบประมาณนี้นะฮะสำหรับ MCS นะครับมาดูตัวถัดไปกันนะครับ สามารถ เป็นไงฮะ ไหนลอง Indicator แล้วก็ Volume by Price ดูซิVolume ยาวเลยนะฮะฐานที่มั่นเลยนะครับ ก็โอเคนะผมว่า แต่ตอนนี้ ฐานมันอยู่ตรงนี้ฮะเพิ่งเบรกขึ้นไปนะครับปึ๊บ นี่ตรงนี้นะครับ แนวต้านล่ะแนวต้านก็ช็อตที่1เฮ้ยจะแถวนี้เหรอ ตรงนี้เลยดีกว่านะครับบริเวณเนี้ยแถวๆเนี้ย นะครับ ดูมีนัยยะอยู่นะครับเนี่ยอดีตก็เป็นแนวรับให้นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ในการวิ่งขึ้นก็ยังมีอยู่นะครับก็น่าสนใจสำหรับตัวสามารถ แต่ก็ระมัดระวังด้วยนะ โอ้ MACD มากกว่า0อีกก็ไม่ขี้เหร่นะครับยิ่งมันเบรกนะฮะยิ่งหุ้นตัวนี้เบรกไปเหนือ 5.95 ได้นี่ก็คือสวยงามนะครับเบรกขึ้นไม่ได้นี่คือสวยเลย นะครับสำหรับสามารถเนาะ ตัวถัดไปครับดูซิมีตัวไหนที่สแกนแล้วมันเขียวแล้วมันเล่นไปแล้วเราจะมาต่อยอดอีกทีฮะ มี iNet ฮะ สัญญาณเจอที่ 3.84 นะฮะ Target Price 3.94 ปิด 3.96 เอากำไรแล้วสินะครับ iNet ใช่ไหม มาดูซิเป็นยังไงนะครับ โอ้ พยายามจะขึ้นไปให้ได้นะฮะพยายามจะขึ้นไปให้ได้ ก็เป็นแนวต้านพอดีเนาะ 15 นาทีพักตัว เดนะครับยังชนแนวต้านไม่ผ่านนะครับ ลงมา นี่ นะครับ เห็นปะ ตีไม่ได้ตีเลยเป๊ะเลยนะครับชนกับแนวต้านเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น จะผ่านไหมสำหรับ iNet เนาะ นะครับ มาดูตัวต่อไป เราจะทำเป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน เพื่อนๆจะได้ดูและฝึกตีกราฟไปด้วยนะครับ ตัวแดงเยอะ NER ปั๊บ นะครับ NER เห็นปะ ชนแนวต้านพอดีเลย นะครับชนแนวต้านพอดีเลย ดูซิจะยังไงนะครับ แนวรับ ตรงนี้ ได้ไหม ก็พอไหว นะครับ ตั้งหลักได้แถวเหนือ 3.96 และ กลับขึ้นไปได้สวยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อีกสักตัวดีกว่าเอาตัวที่เนี่ยมันมีตัวแดงเพียบเลยเหมือนกันนะฮะเพราะตลาดมันลงเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยที่ดูนี้ส่วนใหญ่มันก็นะ เปอร์เซ็นต์ที่ สแกนแล้วไปต่อก็มีสูงอยู่นะครับ ลองดูตัวที่มันแดงๆบ้างดีกว่านะครับ อย่าง STA ซิเป็นยังไง นะครับ ขึ้นไปแล้วชนนะครับตีได้ไหมนะครับลองดูซิ ตีแนวต้านแถวนี้ได้ไหมนะฮะ ก็นะ เหลือพื้นที่อีกหน่อยหนึ่งนะครับจะเบรกขึ้นไม่ได้ไหมถ้าเบรกขึ้นไม่ได้ถือว่าสวยนะครับ ถ้าไม่เบรกชนแล้วลงมาเนี่ยมัน วังวนมันก็จะยังเหมือนเดิมนะครับ มันก็อยู่แถวๆเนี้ยนะครับนี่ตีเส้นกลางให้ แนวอะไรประมาณนี้ นะครับสำหรับ STA เห็นไหมถ้าเกิดเราตีกรอบเนี่ยสายตาเราก็สมองเราก็จะโฟกัสนะครับ ใน การเคลื่อนไหวของราคาในกรอบนั่นเองนะครับเนี่ยเราก็สามารถดูได้ง่ายๆเนาะโอเคไหม ก็พอประมาณนี้ 12 นาที อีกสักตัวซิที่มันแดงๆดูซิ มีโอกาสไหม นะครับ APP อ๋อ ลองดูสิเป็นไง ตัวนี้ ลงอ่ะ 2.88 เป้า 2.98 แต่มันลงไป 2.64 มีเกิดความสงสัยว่า มันลงตอนไหน นะครับเราก็สามารถเข้าไปใน time frame 60 นาทีได้ นี่เห็นปะ นี่มันลงตรงนี้นะครับ โอ้ลงตั้งแต่ หรอเกือบตอนเปิดตลาดเลยนะครับ ถ้าตีแนวรับล่ะ ได้ไหม เฮ้ยก็ถือว่าถึงนะ ถ้ามีแท่งเขียวอะ ถ้ามีแท่งเขียวแล้วกลับขึ้นไปได้นี่สวยถือว่าสวยนะครับ อย่าหลุดละกันนี่มี volume มา support อยู่ยิ่งถ้าคุณตีแนวรับมี volume นะฮะเข้า volume by price เมื่อกี้มา support มันก็พออุ่นใจได้ว่าแถวเนี้ยน่าจะรับอยู่นะครับน่าจะรับอยู่ พอมันเริ่มมีแท่งเขียวแล้วเราค่อยหาจังหวะจัด เข้าไปนะครับซื้อเข้าไป เพราะเป้าจะอยู่แถวๆนี้ นะ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ฮะสั้นๆนะครับประมาณ15นาทีให้เพื่อนๆได้ดูหุ้นหาหุ้นเอาไปเล่นนะครับรวมถึงฝึกการตีแนวรับแนวต้านไปด้วยกันนะครับโอเคไหม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม